บ้านเล็กในป่าใหญ่ EP ที่ 7 หิมะน้ำตาล พระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่หลายวัน อากาศก็อบอุ่น ไม่มีน้ำค้างแข็งเกาะที่หน้าต่างในตอนเช้า สายน้ำแข็งหล่นจากชายคาบ้านทีละอันสองอันตลอดทั้งวัน ทำให้เกิดเสียงร้าว เสียงลั่นเปลี้ยปลา แล้วตกลงมากระทบกองหิมะเบื้องล่าง ต้นไม้สะบัดกิ่งที่เปียกชื้นเป็นสีดำ ทำให้หิมะร่วงหล่นลงพลูๆ เมื่อแมรี่กับลอล่าเอาจมูกกดลงกับบานหน้าต่างกระจกที่เย็นเฉียบ ก็มองเห็นน้ำหยดติ๋งติ๋งจากชายคาและจากกิ่งไม้ที่ไม่มีใบเหลือติดอยู่เลย หิมะไม่เป็นประกายแวววับอีกแล้ว เพราะมันอ่อนปวกเปียก ใต้ต้นไม้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะหิมะที่ก้อนใหญ่ๆค้างบนกิ่งไม้ตกลงมา และหิมะข้างล่างเดิมก็ยุบฝ่อลง แล้ววันหนึ่งลอล่าก็มองเห็นพื้นดินเป็นหย่อมๆที่กลางลานบ้าน กลางวันวันนั้นหย่อมดินนั้นก็ขยายกว้างออกไปทุกที ไม่ทันค่ำลานหน้าบ้านก็เป็นโคลนเลอะเทอะทั่วไปหมด เว้นแต่ที่ทางเดินยังเป็นน้ำแข็งอยู่ และมีกองหิมะยังเหลืออยู่ข้างทางเดินและที่รั้ว และที่ข้างกองฟืนด้วย ออกไปเล่นข้างนอกได้หรือยังจ๊ะแม่ ลอล่าถามแม่ และแม่บอกว่า อาจจะลอล่า อาจจะเหรอจ๊ะ ลอล่าถามย้ำอีก เอาไว้พรุ่งนี้เถอะนะ ลอล่า พรุ่งนี้ถึงค่อยออกไป แม่ให้สัญญา คืนนั้นลอล่าตื่นขึ้นกลางดึก หนาวสั่น รู้สึกว่าผ้าห่มบางไป จมูกก็หนาวเจี๊ยบราวกับน้ำแข็ง แม่เอาผ้านวมอีกผืนหนึ่งมาคลุมแล้วเหน็บให้ ซุกตัวเข้าไปเบียดกับแมรี่สิจะได้อุ่นๆ แม่ว่า พอตอนเช้าในบ้านก็อุ่นสบายเพราะเตาผิง แต่เมื่อลอล่ามองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นว่าพื้นแผ่นดินมีหิมะนุ่มๆเป็นปุยคลุมอยู่หนาอีกแล้ว ตามกิ่งไม้หิมะก็เกาะขาวฟูเป็นปุยเหมือนขนนก กองอยู่บนขอบรั้ว และกองเป็นก้อนใหญ่อยู่บนเสาประตู พอเดินเข้ามาในกระท่อม เขย่าหิมะออกจากป่าและกระทืบเท้าให้หิมะร่วงออกจากรองเท้าบูท หิมะน้ำตาล พ่อบอก ลอล่าแลบลิ้นเลียหิมะขาวสะอาดที่ติดอยู่ตามแขนเสื้อพ่อ ไม่มีรสชาติอะไรเลย เพียงแต่เปียกๆลิ้นเหมือนกับหิมะธรรมดา ลอล่าแอบดีใจที่ไม่มีใครเห็นตนตอนที่แลบลิ้นเลีย ทำไมถึงเรียกว่าหิมะน้ำตาลล่ะจ๊ะพ่อ ลอร่าถาม แต่พ่อบอกว่าไม่มีเวลาจะอธิบายในตอนนี้ เพราะจะต้องรีบไปหาคุณปู่ คุณปู่อยู่ไกล ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ที่ต้นไม้ขึ้นเบียดกันหนาแน่น และต้นก็ใหญ่กว่าที่อื่น ลอร่ายืนอยู่ที่หน้าต่าง มองดูพ่อ รูปร่างอันสูงใหญ่คล่องแคล่วว่องไว และแข็งแรงของพ่อที่เดินบุกหิมะไป พ่อสะพายปืนไว้บนบ่า ขวานและเขาสัตว์ใส่ดินปืนแขวนอยู่ที่เอว รองเท้าบูททิ้งรอยใหญ่ไว้ในหิมะอันอ่อนนุ่ม ลอร่าชะเง้อคอมองดูจนกระทั่งพ่อหายลับตาเข้าไปในป่า กว่าพ่อจะกลับก็ค่ำ แม่จุดตะเกียงและพ่อจึงมาถึง ถือหอกของใหญ่มาด้วย อีกมือหนึ่งหิ้วถังไม้มีฝาปิด เอานี่ แคโรไลน์ พ่อพูด ส่งห่อของกับถังให้แม่ และเอาปืนไปพาดไว้ที่ตะขอเหนือประตู ถ้าฉันพบหมีทั้งที่หอบหิ้วของพลุงพลังอย่างนี้ พ่อพูดแล้วก็หัวเราะ <laughs> ถ้าไม่ทิ้งของให้หกกระจายหมดก็ยิ่งหนีไม่ได้ แต่ถ้าปล่อยมือให้ของตกก็คงจะยิงไม่ได้อยู่นั่นเอง เพราะคงจะยืนตะลึงดูมันกินของในห่อและถังอย่างอร่อยอร่อยจนเพลิน แม่แก้ห่อออก มีขนมแข็งๆสีน้ำตาล2 อัน อันใหญ่เท่าหม้อนม แม่เปิดถัง มีน้ำตาลข้นๆเหนียวๆสีน้ำตาลเข้มอยู่เต็มถัง นี่ของลอร่ากับแมรี่ พ่อพูดและล้วงเอาห่อกลมๆออกมาจากกระเป๋าส่งให้ลูกคนละห่อ สองคนแก้ห่อออก ก็ได้ขนมเล็กๆแข็งๆสีน้ำตาลคนละอัน ตรงขอบมีรอยจักๆหยิกๆอย่างสวยงาม กัดชิมดูสิ พ่อพูด ในตาสีฟ้าของพ่อเป็นประกายบอกความสนุก ต่างคนค่อยๆแทะตรงริมอย่างนั้นดู มีรสหวานร่วนอยู่ในปาก อร่อยกว่าลูกกวาดเมื่อวันคริสต์มาสเสียอีก น้ำตาลปึกทำจากต้นเมเปิล พ่อบอก อาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลอร่ากับแมรี่เอาน้ำตาลปึกวางไว้ข้างจานก่อน แล้วก็ได้กินน้ำตาลเชื่อมข้นเหนียวราดลงบนขนมปัง น้ำตาลนี้ทำมาจากต้นเมเปิลเหมือนกัน หลังอาหารมื้อนั้นแล้วพ่อก็ลงนั่งอยู่หน้าเตาไฟ อุ้มลูกทั้งสองคนขึ้นนั่งบนตัก พ่อเล่าให้ฟังถึงเมื่อครั้งยังอยู่กับคุณปู่ และเล่าถึงเรื่องหิมะน้ำตาล พ่อเล่าว่า ตลอดฤดูหนาว คุณปู่ทำถังไม้และทำกระบอกเล็กๆไว้มากมาย ด้วยไม้ซีดาและไม้แอสสีขาว เพราะไม้ทั้งสองชนิดนี้ดีมาก ไม่ทำให้รสของน้ำตาลเสียไป ส่วนการทำกระบอกนั้น คุณปู่เอาไม้เล็กๆกว้างราว2 นิ้วมือ เอามาตัดเป็นท่อนๆ ท่อนหนึ่งยาวประมาณสักคืบหนึ่ง แล้วจับไม้ตั้งขึ้น เอามีดผ่าลงไปเพียงครึ่งท่อน แล้วชักมีดออก เอามีดตัดไม้ที่ตรงกลางให้ขาด ทิ้งไปเสียซีกหนึ่ง แล้วจึงเจาะไม้นั้นให้ทะลุกลวงเป็นรูไปตามความยาวของไม้ ถากตอนปลายให้แหลมสักหน่อยสำหรับจะเอาไปเสียบเข้ากับต้นเมเปิ้ล ให้น้ำตาลมันไหลออกมาตามกลวยนี้ ตรงด้านปลายไม้ตอนที่ตัดออกเสียซีกหนึ่ง จนเป็นปลายแบนๆนั้น ก็ขุดเป็นรางให้น้ำหวานไหลลงถัง คุณปู่ทำกระบอกหรือกลวยนี้หลายสิบอัน แล้วทำถังไม้ใหม่ๆอีก10 ใบ พออากาศเริ่มจะอบอุ่นและน้ำหวานในต้นไม้เริ่มจะไหลซึมขึ้นไปตามกิ่งก้าน กลวยและถังของคุณปู่ก็เสร็จพอดีแล้วคุณปู่ก็เข้าไปในป่าเมเปิ้ล เอากลวยที่ทำไว้แทงเข้าไปในต้นเมเปิ้ล และเอาค้อนตอกเข้าไป เอาถังไม้ซีดานมาตั้งรองไว้ที่ปลายกลวยตรงที่เป็นราง น้ำหวานนั้น รู้ไหมว่ามันก็คือเลือดของต้นไม้นั่นเอง มันไหลซึมออกมาจากรากของต้นไม้ พออากาศเริ่มจะอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ มันก็จะแล่นขึ้นไปจนถึงยอดกิ่งและปลาย ทำให้ใบไม้สีเขียวผลิออกมา แล้วก็พอน้ำหวานนั้นแล่นผ่านมาถึงตอนที่ปลายกลวยเสียบเข้าไป มันก็ไหลเข้าไปในกลวย ไหลออกมาตามราง หยดลงถังที่รองเอาไว้ แล้วต้นไม้มันเจ็บไหมจ๊ะ ลอล่าถาม ไม่มากกว่าเข็มแทงมือหนูเลือดออกหรอกจ้ะ พ่อตอบ ทุกๆวันคุณปู่จะต้องสวมรองเท้าบูท ใส่เสื้อหนาให้อุ่นพอ มีหมวกทำด้วยขนสัตว์ แล้วก็ออกไปในป่าซึ่งหิมะยังอยู่เต็มไปหมด เพื่อไปเก็บน้ำตาลสดที่รองเอาไว้ คุณปู่มีเลื่อนคันหนึ่ง เอาถังใบใหญ่บรรทุกไปบนนั้น คุณปู่ลากเลื่อนนี้ออกจากต้นนั้นไปต้นโน้น ยกเอาถังเล็กที่รองน้ำตาลไว้เทลงในถังใหญ่บนเลื่อน แล้วก็ลากไปที่หม้อเหล็กใบใหญ่ ที่เอาโซ่ล่ามแขวนไว้กับคานไม้ ที่เอาพาดไว้กับต้นไม้สองต้น พอเทน้ำตาลสดลงใส่หม้อเหล็กใบใหญ่เสร็จแล้ว ก็ก่อไฟขึ้นที่ข้างใต้หม้อ น้ำตาลก็เดือด คุณปู่ต้องเฝ้าให้ดี ไฟจะต้องร้อนพอที่จะทำให้น้ำตาลเดือด แต่ต้องไม่ร้อนจัดเกินไปจนน้ำตาลเดือดพลาดล้นออกมานอกหม้อ ทุกๆ 2-3 นาทีจะต้องคนเสียทีหนึ่ง คุณปู่ใช้ทัพพีไม้ด้ามยาวที่คุณปู่ทำเองด้วยไม้แอส พอน้ำตาลร้อนจัด คุณปู่ก็ตักน้ำตาล แล้วยกทัพพีขึ้นสูง แล้วค่อยๆเทกลับลงไปในหม้อ โกรกมันเช่นนี้ ทำให้น้ำตาลก็เย็นตัวลง ไม่ร้อนจัดและไม่เดือดเร็วจนเกินไป พอน้ำตาลไม่เดือดพล่านแล้ว คุณปู่ก็ตักน้ำเชื่อมใส่ถัง หลังจากนั้นคุณปู่ก็เคี่ยวน้ำตาลที่เหลือต่อไป เมื่อตักขึ้นมาทิ้งไว้ในจานรองถ้วยจนเย็นก็จะจับตัวเป็นเกล็ด และขณะที่น้ำตาลเริ่มจะเป็นเกล็ดนี้ คุณปู่ต้องกระโดดเข้าไปใกล้กองไฟ แล้วก็รีบตักน้ำตาลหยดลงในหม้อใส่นมเล็กๆที่วางเรียงเต็มเอาไว้แล้วอย่างรวดเร็วที่สุด น้ำตาลในหม้อใส่นมก็จะแข็งเป็นน้ำตาลปึก อ๋อ อย่างนี้เองหรือจ๊ะที่เรียกว่าน้ำตาลหิมะ เพราะหิมะมันตกตอนที่คุณปู่กำลังจะทำน้ำตาลอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ลอล่าถาม <laughs> ไม่ใช่ลูก พ่อตอบ ที่เรียกว่าน้ำตาลหิมะ เพราะว่าถ้าหิมะยังตกอยู่จนกระทั่งถึงเวลานี้ ก็หมายความว่าจะทำน้ำตาลได้ผลมาก เห็นไหม ความหนาวมันยังคงทรงตัวอยู่ไม่หนาวมาก แต่หิมะก็จะเหนี่ยวไว้ไม่ให้ใบไม้ผลิออกมา ทำให้น้ำหวานต้องแล่นซึมอยู่นาน และถ้าน้ำหวานต้องแล่นอยู่นาน ก็หมายความว่าคุณปู่จะมีน้ำตาลพอกินพอใช้ไปได้อย่างสบายตลอดทั้งปี เมื่อเอาขนสัตว์ไปแลกของในเมืองก็ไม่ต้องไปแลกน้ำตาลมาอีก ถ้าจะแลกก็แลกเพียงเอาน้ำตาลทรายมาไว้สักเล็กน้อย สำหรับเอามาตั้งโต๊ะเลี้ยงแขกเวลาที่แขกมาหา คุณปู่คงดีใจมากที่มีหิมะน้ำตาล ลอล่าพูด แน่ละ พ่อพูด ดีใจมากๆเสียด้วย นี่ก็กำลังรอน้ำตาลอีกงวดหนึ่งในวันจันทร์ที่จะถึง คุณปู่บอกว่าให้เราทุกคนไปหาให้ได้ในวันนั้น ตาสีฟ้าของพ่อกระพริบที เพราะว่าเก็บข้อความตอนสำคัญที่สุดไว้เล่าในตอนท้าย และจึงพูดกับแม่ว่า นี่ แคโรไลน์ จะมีเต้นรำเสียด้วยนะ แม่ยิ้มแป้น รู้สึกว่าดีใจมาก แม่วางผ้าที่กำลังชุนลง หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วร้องว่า โอ้ จริงเหรอชาญ และแม่ก็ชุนผ้าต่อไป แต่นั่งยิ้มละไมอยู่เรื่อย และพูดว่า ฉันจะใส่เสื้อสักหลาดอ่อนนั้นของฉัน เสื้อตัวนั้นของแม่สวยมาก สีเขียวแก่ มีลายเล็กๆเลอะไปหมด ดูเหมือนเป็นลายลูกสตรอเบอรี่สุกแดง ช่างตัดเสื้อที่อยู่ทางภาคตะวันออกเป็นคนเย็บ ภาคตะวันออกเป็นที่ที่แม่เคยอยู่เมื่อก่อนแต่งงาน พอแต่งงานกับพ่อแล้วก็อพยพตามกันมาอยู่ทางภาคตะวันตก เข้ามาอยู่ในป่าใหญ่ของมลรัฐวิสคอนซินนี้ เมื่อก่อนแต่งงานแม่เคยเป็นคนทันสมัยมาก เสื้อที่ใส่ก็ต้องเป็นเสื้อฝีมือช่าง ไม่ใช่เย็บเอาเองในบ้าน เสื้อสักหลาดอ่อนตัวนี้ห่อกระดาษเก็บไว้อย่างดีที่สุด ลอร่าและแมรี่ไม่เคยเห็นแม่สวมเสื้อตัวนี้เลย แต่แม่เคยเอาออกมาให้ดูครั้งหนึ่ง แม่ยอมให้ลูกทั้งสองคนลูบคลำลูกกระดุมสวยสีแดงแก่ที่ติดเป็นแถวตั้งแต่เอวขึ้นมาทางด้านหน้า และแม่ยังให้ลูกดูว่าเขาใส่เอ็นที่เรียกว่ากระดูกปลาวาฬในตะเข็บเสื้อได้เรียบร้อยแนบเนียนแค่ไหน ทางด้านในมีรอยฝีเข็มเย็บสอยประสานกันอย่างละเอียด นี่แสดงว่างานเต้นรำครั้งนี้สำคัญมาก แม่จึงต้องใส่เสื้อสวยตัวนี้ ลอร่าและแมรี่ตื่นเต้นมาก ทั้งสองคนขย่มตัวขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนตักของพ่อ ถามปัญหาเกี่ยวกับการเต้นรำจนกระทั่งพ่อพูดขึ้นว่า อ้าว ทั้งสองคนนั่นแหละ วิ่งไปนอนเสียที ไปเห็นแล้วก็จะรู้เองว่าเป็นยังไง พ่อจะต้องเปลี่ยนสายซอใหม่เสียที มือก็เหนียวน้ำตาเลอะเทอะ ปากก็หวานเปลอะไปทั้งสองคน จะต้องล้างมือล้างปากกันเสียก่อน แล้วจึงสวดมนต์ พอลอร่ากับแมรี่ขึ้นไปขดอย่างสบายอยู่บนเตียง พ่อและซอก็เริ่มครวญเพลง แถมพ่อยังเอาเท้าเคาะจังหวะไปกับพื้นด้วย อย่างอารมณ์ดี